เคล็ดลับความอร่อยของเราวันนี้ เพิ่มรสชาติ พอ
นัดเดียวเหรอ
พอแล้วใส่นิดเดียวใส่ให้พอมีรสก็ตั้งหม้อต้มหน่อยก็
อันนี้ต้มไส้
เปิดไฟต้มมันอ่อนหน่อยโอ้ยร้อนไข่ต้มยังมาต่อย แช่ไว้ อ้าวอันต่อไป ผักกระดองก็ต้องต้มเหมือนกัน มันอ่อนอ่อนโอ้ไปเบา
ก็คือทุกอย่างเป็นเบสน้ำซุปเดียวกันแต่แยก
แต่น้ำซุปด้วยกันแล้วต้มแยกอะ
แต่แยกองค์ประกอบ
ใช่ครับ
หาฝาปิดหน่อยไหม
ได้ครับเดี๋ยวปิดเลยครับเอาพลาสติกแรปหมดเลย
ที่ก็ปิด
อาโก้ที่ต้ม
ตั้งแก๊สอยู่
ไฟอ่อนๆเบาๆไฟเบาๆไฟประมาณนี้นะพุ้งผุยพุ้งผุยอย่างนี้นะ
บุ้งบุยไม่ต้องเดือดปุด
ห้ามเดือดปุดประมาณนี้
เลี้ยงให้มันร้อนไปเรื่อยๆ
เลี้ยงมาเรื่อยๆคนหน่อยนะโก้ข้างหลังอย่าให้มันอย่าให้มันติด
เฮียถ้าที่บ้านมีเตา induction ต้มได้ปะ
โอ้โหต้มได้แต่มาสิบห้าชั่วโมงมั้ง